เอาละครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเนื้อหานะครับ อัป patch วันที่ 29 กรกฎาคม 2563 นะครับ จะเห็นได้ว่า อันนี้นะครับ ผมเป็นวันที่ 31 ใช่ไหมพอดีผมอัพคลิป 2 คลิปที่ก่อนหน้านี้ลงไปนะครับ แล้วผม ยังไม่ได้อัดนะ <laughs> อันนี้นะครับก็เลยเพิ่งมาอัดนะครับ โอเค อาจจะช้าไปหน่อยเนาะแต่ก็คนก็คงรู้หลายหลายอย่างอะไรครับในเกมเนาะ ว่าผมก็จะอัพเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะขอโทษขออภัยที่ช้านะเพราะว่าผมเนี่ยมาทำกิจกรรมวันนี้ก่อน Netflix Crusade X Black Desert นะครับ ก็กิจกรรมจะเริ่ม ถึงวันที่ 26 เนาะจากวันที่ 29 นะผมก็ทำเสร็จแล้วแหละมันทำวันเดียวนะ ไปดูคลิปย้อนหลังได้เนาะ ผมทำไปแล้วครับ โอเคเนื้อหาหลักในการอัพ patch เข้ามานะครับ ในวันนี้ก็จะเป็น ผ้าคาดนาเดลนะครับ มาดูประวัติของผ้าคาดนาเดลดีกว่าว่ามันเกิดมาได้ยังไง มันเกิดมาจากเหล่า sorceress นะครับ แห่งหมู่บ้านทาริฟที่ได้ ศึกษาเกี่ยวกับภูตดำมาเป็นเวลานาน ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบเวทมนต์โบราณที่มีความเกี่ยวข้องกับภูตดำที่เรียกกันว่าผ้าคาดนาเดล สิ่งที่จะช่วยให้ควบคุมพลังและผลึก พลังของหินดำผ่านภูตดำได้ สามารถสนทนากับภูตดำเพื่อรับและ ดำเนิน quest ต่อเนื่องผ้าคาดนาเดลโอเค เราทำ quest ได้เนาะเพื่อรับทักษะกระดาษนาเดลเป็น รางวัล quest item นี้จะใช้ใบขยายช่องผ้าคาดนาเดล สามารถรับได้ตระกูลละ1ครั้ง ด้วยตัวละครที่มีเลเวล 58 ขึ้นไป โอเค แสดงว่า ตัวเนี้ยผ้าคาดนาเดลมันได้ฟรี1ชิ้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมพูดใน ไอ้ร้านค้าเพลก่อนหน้านี้คือเราต้องซื้อใช่ไหม300กับ 10,000 ไม่ใช่ไหมครับ แต่เนี้ยเราใช้ได้1อัน คือเขาแจกมาให้ฟรี1อันนะครับ สามารถใช้งานผ้าคาดนาเดลผ่านการเสริมประสิทธิภาพของภูตดำจะสามารถแลกเปลี่ยนจำนวนอัตราการเสริมประสิทธิภาพของอุปกรณ์ปัจจุบันที่ผู้ไปผูกติดกับตัวละคร กับจำนวนที่บันทึกอยู่ที่ผ้าคาดนาเดลได้อย่างอิสระ ขณะใช้ผ้าคาดนาเดลจะสามารถใช้เสียงคำรามของบาร์เพื่อเพิ่มจำนวนอัตราความสำเร็จและแลกเปลี่ยนจำนวนนั้นพร้อมกันได้ผ้าคาดนาเดลเป็นไอเทมผูกมัดตระกูล จำนวนอัตราการเสริมประสิทธิภาพที่บันทึกที่ผ้าคาดนาเดลนั้นจะ ใช้ร่วมกันในตระกูล ถ้ามีจำนวน ประสิทธิภาพที่บันทึกอยู่ในผ้าคาดนาเดลมากกว่า 100 ในขณะที่ทำการแลกเปลี่ยนอัตราเสริมประสิทธิภาพใช้เวลารอในประมาณ10 นาที กับทุกช่อง ของผ้าคาดนาเดล แต่จะไม่สามารถปรับใช้การเพิ่มจำนวนอัตราเสียงด้วยคำรามบาร์ตัวอย่างเช่น ถ้ามีจำนวนเสริมประสิทธิภาพเท่ากับ 99 และเพิ่มคำรามบาร์อีก 10 จะไม่มีการปรับใช้เวลาใช้รองาน แต่ถ้ามีจำนวน เท่ากับ 100 และอัตราคำรามบาร์เท่ากับ 0 จะมีการรอ 10 นาที ก็คือประมาณว่ามี100เฟลในก็คือเรามี100เฟลเนาะ เรามี100เฟลใน ตระกูลเรานะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการรอ ก็คือ100เฟลขึ้นไป โดยไม่นับคำรามบาร์นะก็จะมี การรอในระยะเวลา 10 นาทีนะครับ ส่วน ถ้าเรา99เนี่ยคือมันนับก็คือเอาง่ายๆเรานับเฟลเนาะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่า ว่า มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนกันแล้วเราไปดูวิธีรับ quest ด้วยโอเคจะตัดภาพแป๊บนึงนะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมอะเนาะตอนนี้เดี๋ยว ก็คือต้องเรียกผู้ดำอะครับไอพีดำตอนนี้มาก่อนเนาะ แล้วก็มาที่ quest ทั้งหมดเขาบอกเขาแจกฟรี1อันใช่ไหม ผ้าคาดนาเดล คิกได้ข่าวเรื่องที่หมู่บ้านทาลิปได้ค้นพบเวทมนต์ใหม่ ว่ากันว่าเป็นเวทมนต์ที่ใช้พลังสีดำน่าจะเกี่ยวข้องกับข้านะ นี่เป็นบ้านทาลิปกันเราจะได้รับพลังใหม่กันก็ได้ quest ได้ไปไหนนะบ้านทาลิปใช่ไหม เจ้าผู้ดำยูเบเบ้ไปเนี่ย โอเคครับไปหมู่บ้านทาลิปนะเดี๋ยวผมตัดภาพไปอย่างที่บอกครับใน <laughs> ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะบอกว่า ภาพมันไม่ smooth อะเนาะแป๊บนึงนะผมขอวับฟึบไปเลยโอเคมาถึงหมู่บ้านทาลิปแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกับใคร รูปปั้นเดี๋ยว quest นีมุยก็ให้ไปคุยกับรูปปั้น quest นี้ก็คุยกับรูปปั้นเหรอ ราเซอร์เบนครับ หาเวทมนต์ที่ใช้พลังสีดำหรือ ข่าวลือได้แพร่ไปไกลแล้วสินะ ข้าคาดแล้วว่าท่านตกมาที่นี่ ภูตดำที่โลภมากของท่านได้นำทางมาที่นี่ไม่ใช่หรือ ดำโดนด่าวะ ดำโลภมาก ผ้าคาดตานาเดล เราได้ให้ความลับของเวทมนต์โบราณ ที่ทำให้พวกเราปวดหัวและได้สัญญาว่าจะเรียกว่าผ้าคาดนาเดล นาเดลเคยได้ยินไหมเป็นภาษา Sorceress ของเราที่มีความหมายว่าผนึก ข้าจะสอนวิธีการควบคุมโดยการผนึก ของหินดำ และมอบพลังสีดำให้กับภูตดำของท่าน เหมือนดังกรอบรูปที่มีผนึก ตนเอง ใช่แล้วการสอนให้รู้นั้นเป็นหน้าที่ของข้าและภูตดำนั้นสามารถทำได้หลายอย่างเหมือนท่าน แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าความจำหายไปไหน หรือทำเป็นไม่รู้ และข้าก็ไม่รู้ความจำหายไปหรือทำเป็นไม่รู้คืออะไรหมายถึงเราอ่ะ ภูตดำนั้นบางครั้งอาจดูเบาบางแต่บางครั้ง จะเป็นตัวที่มหัศจรรย์มากจนเป็นปริศนา ขอพูดเพียงเท่านี้จงไปหาอันเดซ่า ที่จะทำพิธีส่วนข้าจะต้องทำวิจัยเกี่ยวกับภูตดำต่อ นี่คือเมืองภูตดำสินะ อาเดซ่าอยู่ไหนอะ ใกล้ๆนี้ปะ คืออาเดซ่าใช่ไหม ขึ้นแร่แปรธาตุอาเดซ่า ไม่ใช่ ละคนโทนี้ซอสริส อาเดซ่า ท่านมาเพราะ ท่านเอลล่าเซอร์บินส่งมาหรือ ท่านได้ทำพิธี นาเดลใช่ไหม ถึงจะเป็นภูตดำก็ไม่ใช่ว่าจะทำพิธีนี้ง่ายๆ หากอ่อนแอจนไม่สามารถทนพลังสีดำของข้าได้เฮ้ยเอาวะภูตดำนั้นอาจจะระเบิดตุ้มไปเลยก็ได้ <laughs> ครับผู้เล่น <laughs> ก็เขียนเขาดิ <laughs> เราก็พูดเล่น เดี๋ยวพร้อมเรียง และพิธีนาเดียวที่นี่ข้าได้เตรียมการทั้งคืนเพื่อพิธีนี้แล้ว เอ้า ยังก็รู้ว่าเราจะมา รู้ได้ไงวะ สนทนา พิธีกรรมเป็นอย่างไร พิธีกรรมนั้นก็แสนง่าย เพียงแค่ใช้ ไหของนาเดลนี้เป็นตัวกลางในการไล่เวทมนต์ นี่มึงเตรียมการทั้งคืน <laughs> คือมันง่ายจังวะ ถ้าเป็นพลังสีดำของท่าน กับพลังผู้ดำ แล้วคงเสร็จ สิ้นในทันที ก่อนอื่นเอาผู้ดำวางลงบนไหของนาเดล มันเหมือนให้จับผีปอบอะ หรือแบบจับผีมัดลงน้ำอะไรเงี้ย <laughs> ผีทวงน้ำ จะเริ่มเมื่อไหร่ข้าอยู่ที่นี่แล้วเร็วเร็วเข้า ทำไมผู้ดำไม่ตัวเล็กวะ ใจร้อนใช่เล่นเลยนะถ้าเสร็จแล้วข้าจะบอกเอง เติมพลังให้แก่ผู้ดำ ดีมากจะเริ่มลายเวทผู้ดำ เอ๊ะนี่พลังอะไรกัน นี่พลังที่มันต่างออกไป เดี๋ยวก่อนนี่พลังมากเกินไป ถ้าปล่อยไปเช่นนี้ต้องเป็นเรื่องแน่ๆอย่าได้กังวลไปเลยปัญหาอะไรหรอกข้ามองว่านะ อะไรนะ ว่าอย่างนั้นหรือ พูดจาอะไรเขารับผิดชอบจริงๆโชคดีไปการไล่เป็นบทสรุปไปได้ดี เหมือนอเดซ่าเนี่ยจะหลอกฆ่าผู้ดำอะ แต่ผู้ดำก็เหมือนรู้ตัวแต่แบบ <laughs> รอดตัวไปกันเหรออะไรวะเนี่ย ทีนี้ท่านและผู้ดำก็สามารถใช้เวทมนต์นาเดลพูดได้ก็คือใช้พลังการผนึกของหินดำ ได้เมื่อจำเป็นนะสิ ได้แล้วเหรอ โอ้ ทางร้อนเผาเลยผู้ ดำกำลังไหม้เป็นจุนอยู่ตรงนั้น เอาเราเรียกผู้ดำตัวนี้มาได้ไงนะ ใช้กระดานนาเดลที่จะได้รับรางวัล quest จะสามารถตรวจสอบผ้านาเดลแสดงขึ้นที่เมนูเสริมประสิทธิภาพ บันทึกการเสริมทอดในปัจจุบันหรือเรียกการบันทึกค่านาเดล อ้าวสรุปแล้วจบแล้ว ก็คือ มันก็จบแล้วนี่ เอาหายไปแล้วหรือว่า ผู้ดำยังโดนสิงอยู่ เงียบก็จะได้ผ้าคาดนาเดลมาเนาะก็ลอง คลิกขวาใช่ไหมครับเปิดใช้ ปึ๊บเพื่อให้ อยู่ในหมวดเสริมประสิทธิภาพเนาะ เสริมประสิทธิภาพนะครับ มี2เฟลสมมติว่าผมมี1อัน1ช่องเนาะ เขาบอกว่าถ้าใช้ต่ำกว่า ถ้าใช้100เฟลจะต้องรอเวลาเท่าไหร่นะ10 นาทีใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าจะเป็นตระกูลด้วยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับลองทดสอบดูว่า มันจะใช่อย่างที่เขาบอกหรือเปล่าว่า ใช้ตระกูลสมมติว่าผมกดจากตัว Warrior แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าตัวนินจานะครับแล้วไปดูว่า เฟลตัวเนี้ยเราจะสามารถสับเปลี่ยนได้ไหม เอาไม่เอาเดี๋ยวถ้าเราสับเปลี่ยนตัวนินจามันต้องใช้เวลา10 นาทีป่ะแต่ผม เอาง่ายๆว่า100เฟลขึ้นไปอ่ะมันใช้10เวลา10 นาทีใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้ ผมใช้53เฟลแล้วกันเนาะเอาใหม่ใช้53เฟลแล้วกันเนาะ เพราะ10 นาทีมันรอนาน โอเคอุ้ย อ๋อสลับได้ คือนี้ไม่ต้องรอใช่ไหม ถ้าสลับจากตรงนี้คือไม่ต้องรอใช่ไหม โอเค อ่ะคือสลับเฟลตรงนี้ได้ด้วยนะครับสลับเฟลตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวนินจาผมจะเอาเฟลตัวนี้ผมใส่ไว้ตรงนี้นะ ในช่องผ้าคาดนาเดล1นะครับ เอาไปดูว่าตัวนินจาผมจะมีไหม55เฟล แล้วครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตัวนินจาเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่า ไอ้เฟลที่ผมเอามาจาก Warrior อ่ะมันจะอยู่ที่นินจาไหมนะครับเดี๋ยวลองกดดูนะฮะ แล้วก็ไปที่เสริมประสิทธิภาพครับผม นี่ไง เราสามารถสับเปลี่ยนได้ แล้วผมอยากรู้อย่างหนึ่งคือถ้าผมสับเปลี่ยนได้ไหม ถ้าเปลี่ยนเฟล ถ้าผมเอาเฟลจาก ตัวนินจาไปให้ Warrior ได้ไหม อย่างนี้มันสมมติเราอยู่ที่คนละที่กันเนาะแล้วเราจะตี พูดนะลองดู เราลองไปดู Warrior กัน ที่ผมสับเปลี่ยนเฟลนินจามาเนาะ โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตัว Warrior อีกครั้งนึงนะครับเราลองมาดูว่ามีเฟลนินจาเมื่อกี้สับได้หรือเปล่า เติมประสิทธิภาพ เห็นไหม แสดงว่าเราสามารถสับเปลี่ยนเฟลจากตรงนี้ได้เลยครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้ตัวนี้มันหาจากไหนนอกจากจุดนี้ก็คือจุดที่เราทำ quest นะครับ ก็สามารถกดได้ที่ F3 นะครับ F3 แล้วก็ไปที่ ในหมวด New ก็ได้ครับแต่ว่ามันจะอยู่ในพวกหมวดอย่างอื่น ในอนาคตเนาะแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในหมวด New นะครับ ก็คือกระดานนาเดลตัวนี้นะครับในราคา300 เพร์ลก็คือ300 บาท นะครับตัวนี้ กับถ้าใครที่แบบ มีเวลาเก็บใหม่ก็คือไปที่ใหม่นะครับแล้วก็ไปที่กระดานหนังนาเดลนะครับ นี่ 10,000 นาเดลไอ้ 10,000 ไม้ ต่อ1นาเดลนะครับก็คือ เนี่ยผมมีอยู่ 6,000 ผมต้องเก็บอีก 4,000 เพื่อใช้ได้กระดาษนาเดลตัวนี้นะครับ ก็งั้นก็ลองดูครับ เดี๋ยวเราไปอัพแพดต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ครับตอนนี้ก็ สำหรับ ค่าคาตานาเดลก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็วิธีไปก็คือเรียกผู้ดำมาเนาะ แล้วก็เสริมประสิทธิภาพ ก็สามารถสลับเฟลได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าหากเฟลน้อยกว่า 100 เฟลนะครับ แต่ถ้าเฟล 100 เฟลขึ้นไปต้องใช้เวลารอถึง 10 นาทีเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไป อัพ สิ่งต่อไปดีกว่า